หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ หลังจากที่ที่นี่นะครับบึงกาฬได้รับแสงแดดมา สาม วันแล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันที่สี่ การที่ทุเรียนของเราเจอฝนมา สอง เดือนแล้ว แล้วก็มาได้รับแสงแดด สาม วัน สี่ วันนี่ถือว่าเป็นโอกาสดีในการที่ทุเรียนเขาจะเริ่มได้รับแสงแดดสร้างอาหารปรุงอาหาร ในขณะเดียวกันวันนี้เราก็จะทำการพ่นปัจจัยทางดินนะครับ สิ่งที่เราใช้ทำการพ่นในวันนี้ครับมามาดูใกล้ๆเลยครับ อ่าอันนี้คือน้ำหมักรวมนะครับ เป็นน้ำหมักสารพัดชนิด แต่ว่าเด่นๆก็คือน้ำหมักปลา อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับในถัง ยี่สิบ ลิตรนี้เราก็จะใช้น้ำหมักรวมประมาณ สอง ขันตัวนี้นะครับ เราจะพ่นทางดิน แล้วต่อมาเราก็ใช้ปุ๋ยเม็ดเนี่ยประมาณสักหนึ่งขันนะครับ เราก็ใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้พวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะครับ เราใส่ลงไปหนึ่งขวดใหญ่ในถังนี้รวมกันไปแล้วนะครับ จากนั้นแล้วเราจะทำการพ่นทางดินเลยครับสำหรับทุเรียนต้นขนาดโตขนาดนี้นะครับ ขณะนี้เขากำลังแตกยอดอ่อนออกมา เป็นที่น่าสังเกตว่าการที่ทุเรียนเขาจะแตกยอดอ่อนออกมานั้นใบเขาจะต้องแก่เขียวเข้มอย่างนี้ดูตัวนี้ก็ได้ครับ กิ่งนี้เขาก็กำลังกำลังแตกยอดอ่อนออกมาแบบนี้นะครับ ระยะที่กำลังแตกยอดอ่อนออกมาทั้งต้นอย่างนี้ และได้รับแสงแดดอย่างนี้คือช่วงที่เขาต้องการธาตุอาหาร นะครับ เราจึงจะทำการพ่นสิ่งเหล่านี้นะครับ การทำเกษตรแบบอินทรีย์นี่ เราจะต้องรู้จังหวะ รู้อัตรา รู้เวลาในการที่เราจะส่งเสริมนะครับ ต้นทุเรียนเหล่านี้ก็อายุ ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี สารพัดอายุนะครับ ในสวนของเรา มีแดดออกมาอย่างนี้คือจังหวะที่ปากใบเขาเปิดนะครับ หมวกรากเขาก็เปิด เพราะฉะนั้นเวลาเราพ่นน้ำหมักให้ทางดินเนี่ย เขาก็จะดูดขึ้นไปใช้สังเคราะห์แสงสร้างอาหารปรุงอาหารต่อไปนะครับ ปีนี้สำหรับต้นทุเรียนทั่วๆไปของเรานะครับ ต้นนี้เนี่ยเป็นพันธุ์หมอนทองนะครับนี่กำลังแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้ เราบำรุงเลยครับ จังหวะที่เขาแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้ เราบำรุงทางดินเนี่ยมันจะสบายใจ ต่อมาเมื่อเราบำรุงทางดินให้อาหารทางดินเสร็จแล้ว สิ่งที่ไม่ควรลืมก็คือเราจะต้องพ่นปัจจัยป้องกันใบอ่อนยอดอ่อนเหล่านี้ ไม่ให้เพลี้ยนะครับ ช่วงนี้เพลี้ยที่ที่ มากิน ยอดอ่อนทุเรียนของเรานี่อันดับหนึ่งจะเป็นเพลี้ยจักจั่นฝอยนะครับ ตามมาด้วยพวก แมลงหนวดยาวหรือแมงมะลีนะครับ เราก็พ่นไว้ พ่นไว้ให้ทางดิน แล้วก็พ่นทางใบป้องกันเอาไว้ เดี๋ยวไม่นานเขาก็จะเจริญเติบโตไปเองนะครับเอาให้ถูกจังหวะไปก่อน โอเคครับ คลิปนี้เจอกัน สวัสดีครับ